สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าจอ iPhone 12 Pro Max นะครับของ Forward นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Hard OLED นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ก็จะมีการ์ดมาให้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับจะแถมตัวแพรที่สำหรับย้าย IC ให้ด้วยนะครับ นี่เบื้องต้นที่มองนะครับ ขอบบางบางเลยนะครับ ขอบบาง ตัวหน้าจอสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบคุณภาพกันนะครับ ตระกูล iPhone 12 12 Pro 12 Pro Max นะครับ แล้วก็ 13 บางครั้งก็ต้องเสียบสายชาร์จนะครับในการเปิดเครื่องนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบคุณภาพสีกันนะครับ เท่าที่มองนะครับสีสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะฟิล์มดูกันนะครับ สีสดมากนะครับ อันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะ โอเคนะครับ สีสดมากเลยนะครับ สัมผัสไวนะครับ ตามนิ้วเลยนะครับ เดี๋ยวไม่หลุดนะครับโอเค ไม่หลุดได้นะครับ พอใช้ได้เลยความสดของสีนะครับ สีสวยสดมากนะครับ เดี๋ยวลองหรี่แสงดูนะครับ วิ่งตามนิ้วเลยนะครับทัชสกรีน รุ่นนี้เป็น iPhone 12 Pro Max นะครับ สังเกตตัวหนังสือนะฮะ ใกล้ๆ คมชัดนะครับตัวหนังสือไม่ลางนะฮะ โอเค สาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ